เอ็ดดี้เฮิร์นอยากให้จารอนเอนนิสดวลกับเวอร์จิลออร์ติสโดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ของจารอนเอนนิสได้ออกมาเปิดเผยหลังจากนักชกที่เขาสนับสนุนอย่างจารอนเอนนิสเอาชนะคะแนนเอกฉันท์คาเรนซูคัสเซียนเมื่อไฟท์ที่ผ่านมาซึ่งต่อจากนี้เฮิร์นก็มีแผนการที่จะให้จารอนเอนนิสขึ้นชกวัดหมัดกับทางเวอร์จิลออร์ติสจูเนียร์ซึ่งเป็นแชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ในปีหน้าโดยเอ็ดดี้เฮิร์นได้กล่าวว่าเราพร้อมที่จะชกในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แผนการของเราคือชกกับคาเลนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะชกรวมเข็มขัดแชมป์ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าการชกรวมเข็มขัดในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์มันเริ่มตึงเครียดแล้วโอกาสยากที่จะเกิดขึ้นฉะนั้นเราคงจะต้องขยับไปที่พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์เอ็ดดี้เฮิร์นกล่าวสำหรับปัจจุบันจารอนเอนนิสนั้นเขามีสถิติการชกชนะ สามสิบสาม ครั้งชนะน็อก ยี่สิบเก้า ครั้งเขายังไร้พ่ายถ้าเขาเลื่อนไปชกที่พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์เอนนิสเองเขาก็จะมีนักชกที่น่าสนใจอย่างมากมายอย่างทางเทอร์เรนซ์คอฟอร์ดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ เซบาสเตียนฟุนโดล่าแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ บาคามมูตาซาลีเยฟแชมป์โลก ไอ บี เอฟ เวอร์จิลออร์ติสจูเนียร์และคนอื่นๆอีกมากมายนั่นเอง